อาบอน
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับผม
อาบอนปลื้ม แยกนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ
ไอ้ก็นชอกนอัดชอกดอกนี่บัน
นี่นะครับภารกิจของเรามาขนฟางนะครับเดี๋ยวเราดูในหน้าโทรถามก่อน
นี่ นี่บันสามแยกกูบันสามแยกแม่น
มากัน5 คันนะวันนี้อ้าว อีเขียวล่ะ น่าอีเขียว สวยนะอีเขียว อีเขียวก็ตามมาโอ้นุ่นมาแล้วนะครับ ไป นี่ก็ลงฟิวบ้านสี่แยกนะครับ ส่วนคันนั้นก็ของผม นี่ก็พ่อน้องจรวด ลุงโฟบ้านสี่แยก เฮ้ย ตุทะตุทะ ก็ ตรงปลาย อ๋อหลุดนะครับตรงที่แต้มไว้นะครับมันเลยสั่นนะครับ ตึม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 อยู่นี่แหละ โอ้หอบดีจัง เอาสองจังหวะนะครับผม โอ้หนักมากเลยเสียงหอบนี่ ใช่ไหมลุงฟอ
ออกแล้วเหนื่อยมากเลยครับ
มาสเต็ปเดียวไปแล้วนะจังหวะเดียว เอาทำอะไรครับยกแฮนด์
ใช่แล้วตกหลุมเมื่อกี้ไปทั้งคนทั้งรถเลย
โอ้ ไหลตะคนทรถ เอาเดี๋ยวผมยกให้ก็ได้
ครับ
ไม่ต้องขอบคุณแล้วครับ20 บาท
โอ้ย
เอาแบบแน่นพอประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อน ยังไม่พออีกเหรอ
เบอร์เมื่อวะ
เอาอีเขียวหอบนะ
โอ้โหจังเลยคันนี้โซลม
โอ้อีเขียวหอบ
นั่นใช่
แล้วเราต้องใส่เกียร์ว่างไม่งั้นมันจะน่าคุณใส่เกียร์อะไรงี้นี่ เกียร์ดีเหรอครับ
เกียร์มันไปหมดแล้วครับ เห็นมันฝืดไง
โอ้
โอ้พรี
โอเค อัดแน่นเลยครับ
อัดไหมเนี่ย
นี่นะครับพามาดูไอ้เขียวนะครับ คันที่ทำเดินหอบนะครับผมส่วน ถ้าใครยังไม่เห็นก็เข้าไปดูได้นะครับ วิธีนะครับ ประมาณ ไม่กี่บาทนะครับผม แล้วก็ กำลังไม่ตกมันกำลังอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับผมไม่กำลังมันจะไม่ตกเหมือนกับเรารองปั๊มรองหัวฉีดนะครับถ้ารองปั๊มรองหัวฉีดนี่ กำลังตกแน่นอนนะครับ นี่ สงสัยจะเหนื่อยนะครับ 3 จังหวะนะครับผม โอ้ สนใจไปลองทำดูได้นะครับ เปลี่ยนขากาวนา จะเป็นของ เจ้าโลกเจ้าพลังนะครับผม เปลี่ยนใส่ได้นะครับ105 115ลองซื้อมาเปลี่ยนกันดูครับแปลงนิดหน่อยครับแปลงขากาวนานิดหน่อย ประมาณ3 จุดนะครับ นั่นไง
อย่าทำตอนมืดๆนะ
แล้วมันก็จะหอบแบบนั้นเลยนะ นี่ครับส่วนคันนี้ก็120 up 150นะครับก็สเต็ปคล้ายๆกันนะครับเพียงแค่ว่าตัวนี้นี่เป็นเครื่อง120มาก่อนนะครับ แล้วก็ลูก150หัวฉีดลูกปั๊มซิ่งวาลโต
รักกันส่วนน้องคุณนะ ยันถึงคืนตีหนึ่งได้ดี
<laughs>
ถึงคืนตีหนึ่งนะผมแบบ
รู้สึกว่าจะใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับคันนี้ของพ่อน้องจรวดนี่
ไม่เคยล้างเลยครับ
<laughs> ไม่ขนาดไม่เคยล้างนะครับยังรู้สึกว่ามันยังใหม่ยังเงาอยู่ตลอดเวลานะครับตัวนี้ ทำมานานเท่าไหร่แล้วพ่อน้องจรวดปีกว่าแล้วหรือยังไงตัวนี้
มานานปะ ตั้งแต่ ตอกปองถูกไหม
ทุกมันปีนั้นเหรอ
ตอกปองบ่เป็นบ่ ปียุ่งปีออนน่ะ
ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ น่าจะประมาณปีหรือว่าปีกว่านี่แหละนะครับ
ไปดูคลิปกันรู้นะครับ
<laughs>
ที่ลง
ทำมานานแล้วนะก็ยังเงาอยู่นะครับ
อยากได้แม็กใหม่เลยนะ
จะไปทำงานวันไหนเนาะนี่
20ครับ
วันที่20นะครับสระบุรีนะครับ FC สระบุรี เจอพ่อน้องจรวดได้ครับกับตะปินะ
ไล่กระทืบได้เลยนะ
ที่ อำเภอแก่งคอยวัดบ้านม่วงนะครับผม
แต่วัดบ้านม่วงนะ
<laughs>
บ้านเดียวนะ เจอ
เด็กตันเดียวบอกนี่บอก
นี่นะเด็ก ไอ้จมูกปะ ร้านเบส น้องเบสได้นี่
น้องไป
เอ้ย
น้องเบส
<laughs> บังโคลน ต่างคนต่างไม่มีคนไหนล้างเลยนะ
ผมขับรถยังเทล้างทุกวัน
โอ้ยล้างกระเพาะคุณเหรอ
นู่นแม่งผมล้างเมื่อวานเลยนะ ผมล้างเมื่อวานนะ
ไม่รถคุณผมเชื่ออยู่คุณล้างตลอดแหละรถคุณน่ะ
ล้างตาย
ตอนไหนจะทำว่าจะทำไมทำตอนไหนนะ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เห็นว่าจะทำให้เสร็จก่อนไปทุกไม้เหรอ
ใช่
ไม่คุณทำอย่างนั้นไม่ได้คุณเอารถสวยๆไปทุกไม้มันก็ทุกเข้าตะเงียบหักหมดสิ คุณต้อง
คุยกันอยู่นะ
เอาแบบ เอาไปแต่ปูพื้นข้างใช่
เสร็จเลย ตอนแรกว่า
ไม่ผมรอเอาขวดใหม่ครับ
จะไปทรงนี้นะ ตอนแรกว่าจะไปทรงนี้ก่อนทำไมนะ
ได้ครับคุณเอ็ม
โอ้ขวดใหม่ก็มีคุณเอาขวดเก่ามานะคุณเอามาทำโยะอะไรนะ
หวานๆครับ
ไม่ผมอยากกินซาซ่า
ลงกันนากระลูก ไนจีเรีย สิ้นสุดสัญญาเดือนกุมภาพันธ์ ยุคา
กรากุมภาโอ้เดือนหนึ่ง
เขาให้สัญญา
180,000ก็น่าจะ
180,000โอ้ย ของตลานะ
ไปนอนหรือไปกลับ
กลับไหมอย่าไปนอนเลย เขาบอกว่าไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์ว่างลงมาเลย
ทางต้องไปค้นนะ
ตอนขึ้นใช้แรงตอนลงไม่ต้องใช้
เออพอดีสวีเลยเวลาจะเบรกก็เบรกยังไงเนาะ ลากเกียร์หนึ่งลงมาสุดทางไม่ใช่โอ้มันดึงเครื่องเกียร์หนึ่งกับเท่าเกียร์สองไหน
เร็วกว่าเกียร์สองอีก
มันดึงแรงแรงดึงเครื่องมันนะ
รู้สึกว่าจะโยก
ถ้าของใครวาล์วดีหน่อย วาล์วดีหน่อยก็ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าวาล์วเรือๆหน่อยนะ <laughs> รุลงมาเลยนะ
เองโยกมัน จะไปเสริมแหนบขึ้นใหม่นะ
ไม่คุณเสริมไม่ได้คุณต้องยกทั้งตับเลยรถคุณอ่ะ
ลูกพี่ก็บอกเขาจะ ยกให้อยู่
ถ้าจะเสริมก็เออมันมีตัวเสริมอยู่ต้องไล่ไอ้ตับที่มันเท่าๆกันหน่อย
ไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยเสีย อย่าให้เสียอะไรแล้ว
เสียใหม่เลยนะ
อันนี้ก็ถอดออกกันข้างหนึ่งให้มันเท่ากันนะ มันต้องใส่ตรองนะ
เขาบอกให้ทำใหม่ไปเลยแต่ว่า
ใช่
เพราะมันจะเย็นจะเย็น
เดี๋ยวให้ทำพร้อมกันก็ได้ เสร็จอยู่ค่ะก่อน อันนี้ถอดออกแต่ระบาข้างมันก็เชื่อมเหล็กขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ
นั่นแหละจะทำในช่วงล่างไว้ก่อนนะไม้ค่อยทำพร้อมกัน
เหมือนไม่เห็นมารถประเทศนอกเขาขนไม้เขาใส่แต่เหล็กข้างมันข้างละ2 เซนแค่นั้นแหละตั้งไว้
ตอนไปนี่ ออกเส้นนี้ก็ขี้เร
ไหน อันนี้ออกบ้านตรอย อันนี้คิเรมากทางนี้ไปไม่ได้หรอกทางนี้ต้องไปทางนี้แหละ
จีกันนี้จีแต่ต้องจีกับรถบัส
เออ
ยูเพิ่นก่อนรีสอร์ท
โอ้ยคอแห้งครับ นี่นะครับเสบียงผมนะคนอื่นห่อข้าวผมไม่ห่อข้าวนะ
คุณกินกับผมก็ได้ ผมห่อไม่เยอะ
โอ้ผมไม่กินกับคุณหรอกผม ดูแล้ว คอแห้งคอแห้ง <sighs> ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะเป๊ปซี่นะครับ อรคุณเจริญเจริญบาท
ไทยรวยเลย
แมลงวันเหรอ กินทั้งแมลงวันก็ได้ตัว ยังไงลุงจะทำโชว์ล่างไว้ก่อนบ่
ช่วงล่างแล้วก็
จะรื้อหรือว่าจะทำใหม่ทั้งลำ
เราดูคุยกับนายก่อนคุยกับท่านผีก่อน เขาบอก
เขาก็ให้ทำใหม่ทั้งลำแหละ
ก็ให้ทำใหม่อันนี้ก็ไว้คนไม้
ใช่แล้ว
ดักเป็นแผ่น
นอ sample เนาะคันนี้ก็ว่าให้ sample ก็ได้
ผมไม่เอาครับ
ทำไมไม่เอา จะขับอันใหม่เหมือนกัน
ผมขับเราขับ220แรง
220แรง
ใช่แล้วครับ
กลิ่นทำไมเฮ้ยเนาะ แต่ตอนนี้รอเจ้าของเขานะครับใช่ไหมลุงรอเจ้าของเขามาบ่
ได้เลย เก็บได้เลยประสานงานกับผู้ช่วยจอยแล้ว
นี่นะครับ
ไม่เป็นไรผมรับผิดชอบเองงานนี้
ก็เดี๋ยวลงกันเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้รู้สึกว่าจะติดกอมากนะ
ก็นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกที EP หน้านะครับ